สวัสดีค่ะหนูเตรียมตัวไปออกงานแล้วนะคะเตรียมตัวไปออกงานหนึ่งท่องแถมยิ้มจ้ะเอ้ยแต่งตัวแล้วล่ะพี่น้องจะไปออกงานนะคะร้อยเอ็ดนะคะ ไปเดินขึ้นรถเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะเยอะ
กาเลเลกาลูลู
นี่บอกงานแล้วค่ะเตรียมพร้อมทุกคนแล้ว คนละขับและนักร้องนำ อ่า let's go รอคุณแม่อยู่นะคะตอนนี้หนูรอคุณแม่อยู่รอคุณแม่ลงมานะคะ นี่ เปิดสตาร์ทหน่อยจะไปออกงานพี่น้อง ไม่ขึ้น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  นี่ let's go รอ let's go ตอนนี้รอคุณแม่อยู่นะคะนี่ได้ผ่าแล้วพี่น้อง
แม่ แม่
ไป
ไว้ใช้ในจ้าแม่เส้นรับคุณคันข้างซักขา
เอาไว้ไปให้เราของเครื่องไรแม่แล้วอยู่หันละ ใบ ภาษี ยิ้มหวานให้ในหน่อยจ๊ะเอ้ยพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้หนูพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย ให้กัน ฉันเอามือไปแง่จมูกเออ ยิ้มหวานยิ้มหวาน โชว์ฟันหน่อยเร็วชิลละ เป็นไร เฮ้ย ต้องให้กำลังใจหนูกันเยอะๆนะคะวันนี้คุณนะพี่น้องเริ่มเดินทางแล้วนะคะ มาลุ้นกันฉีเต้นบอฉีกาเต้นบอนะคะทั้งเวที อัพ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  อัพอัพ บูนบุนะครับเองแล้วบ้านี้เอ้ย
ไอ้เบิ่งแม่มึงมาล่ำหน่อยนั่นนี่
เอ้ ย นี่ นักร้องน้ำเด้มือนี่
เอ้ ย
อืม บอสใหญ่ของเราไปนะโอ้ยเอากระเป๋าแม่มายัง
แม่เตี้ยขอติบแม่
ไปคุณพ่อกับคุณแม่มาแล้วนะครับไปไปไป go go
ขอติบแม่อุ้ยให้หมดกระเป๋าบุญน่ะก็ดีจ้าใจดีจังเล
โอ้ย ให้เงินยายเตี้ยป่ะนี่เอาเอา
ย ใจดีจังเลย
เอายังไงเงินยายเตี้ยป่ะนี่
เอากะใครให้ในดอกให้หมดเป๋ามันก็หมดตัวค้ะ
เอา เอ ยเงินยาย่เตี้ยเลย
โอ้ยได้
โอ้ย
ฮะ ใครบ่ได้ บอก
อือ
ใครบ่ได้
โอ้จะเอาเป็นใบนั่นละหาอยู่นี่
โอ้โอ้อะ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 เดี๋ยวเนี่ยเจ้าถ่า
นี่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  โอ้บังสิเปิดกระเป๋าไว้เพิ่น
เนี่ยเจ้าถ่า
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อู้อู้
เห็นยัง
อู้
เห็น
วายบเรียนบัตรแม่มันสิหาย ไปปิดไว้ ไปแล้วยายเตี้ยไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายยายเตี้ยแล้วเอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อุ้ย let's go let's go บูนบุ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 น แม่นนั่นนั่น บุนบุนบุน บุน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  ไปโก้ค่ะ